สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยนะครับค่ะ มา ลุ้นเลขนำกันนะครับผม นี่ครับ มากับแม่น้ำเสียพ่อเก่ามาเสียครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมมาลุ้นเลขท้ายก่อนครับพี่น้อง
หัวกะเลขให้
โอ้
ห้าแปดสี่เลข
รุ่นนี้โทรศัพท์ได้ตัวนี้เนาะครับ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยมาฟังกันเนาะ
ครับ
น้องอู๋นำไชยกับมาครับผม
ครับ
ลุ้นนำกัน
สวัสดีครับ รุ่นเลขรุ่นหวยนำกันเนาะครับ
สองตัวท้ายครับผม
สองตัวเดี๋ยว
สองตัวท้ายครับผม
เอา ไปเนาะครับพี่น้อง
เฮ้ยโตน้ำเสียสื่อแล้วเนาะ
แมนแมน
โอ้ย
เลขท้ายสองตัว
เงียบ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  หัวใจก็เต้นตึกตึกแล้ว
โอ้ย
อืม
โอ้
หนึ่งหก
โอ้หนึ่งหกแล้วตัวนี้
แปดห้าน้ำเชียร์
เลขเจ้า เลขปู
อืม
เลขปูเสียงกัน ลูกอันเลขปู
แมนแมนแปดห้าเลขปู
เลขปูดำ
ครับ แปดสองห้าแปดห้าสอง เอามาเบิ่งเลขง่ายกันครับผมบัด
ห้าแปดเนาะครับ
โอ้ อู๋นำไชย
โค้งสุดท้ายพ่อไพบูลย์
พอไปบุญกับมีบัดนี้
ครับ
พอไปบุญกับมีห้าแปดแปดห้ามีใครอีกนะปู
อ่า หลังพ่อไพบูลย์ห้าแปดเนาะครับ อันนี้ก็เป็น
ปูปลาซา
ปูปลาซาเม็ดเดียวครับ
โอ้
แต่เป็นบนเนาะครับ
เอาไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งก่อนครับพี่น้อง
ครับ อ่าเอาเบิ่งปูบุญหลายนำกันครับผม ห้าแปดแปดห้า
รางวัลที่หนึ่งก่อน
ครับ มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งครับผม
ครับ
สามห้า ห้าเจ็ด
เจ็ดห้า
แม่อ้อยห้าเจ็ดมาเต็มเต็มแม่อ้อย
โอ้
เจ็ดห้าศูนย์
เออ
ตัดเลนคอยบอกว่าตัดเลนบนล่างโอ้ตัดโอ้ยแม่อ้อยเลขวิ่งเขา
โอ้
มาหาแล้วครับผม
ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดโอ้เจ็ดมา
เจ็ดมาอีหลี
โอ้
เจ็ดห้าเจ็ดเลขหาบวันเสาร์
ครับ
อู้ถือหลายสำนัก
เจ็ดห้าครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ยเลขเขาใหญ่จับป่า
เจ็ดหาพ่อใหญ่จับปลาอีก
โอ้
เจ็ดห้า
ค่ะท่านผู้ชมเลขเมียอ้อยเขา
ครับ
น้ำเชี่ยบอกว่าให้ตัดแต่ว่า เออน้ำเชี่ยกับตัดคือกันค่ะ โอ
เจ็ด้ห้านี่เนาะพ่อ
แมนเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้า
โอ้ อันนี้
โอ้เขาอยู่ผู้ให้ห้าเจ็ด
ปูปราสาทห้าเจ็ด
แมนแมน ผู้ภาษาเขาอยู่
เข้าอยู่ครับ
แมน
แอดยืนแอดยืนเน้นลักลอยมาก
โอ้
มี
อ่าเจ็ดกับห้าเข่าเจ็ดอีหลีค่ะท่านผู้ชมแอดยืน
แมน
ค่ะ
ปูปราสาทเนาะครับ
โอ้เลขหามครับพี่น้อง
โอ้วันเสาร์
เจ็ดห้าเจ็ดครับผม
ยอดค่ะท่านผู้ชมแม่อ้อยเขาเต็มเต็มค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ด
ค่ะ
เอาครับพี่น้องซี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม อ่าน้ำเชี่ยบอกว่าให้ตัดเนาะ
ครับ
เลขวิ่งเต็มมือแรกเนาะเถ่าเนาะแม่อ้อยแม่ห้าตัวเดียวเห็นไหม
ครับ
แมนที่เพิ่นให้หามา
อืมห้าตัวเดียวเพิ่นผิดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์บ่มาครับผม
อู้แม่อ้อยแม่เพิ่นจะถือหลายเลยแอดยืน
ศูนย์บ่มา โอ้อูน้ำใช่คักดีเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
เขาคือกันเนาะครับ
หลายหลายสำนักอยู่อูน้ำใช่ครับพี่น้อง
ครับ แต่ยังบ่ได้ตรวจหมด
โอ้ปูบุญหลาย
ค่ะ
ปูปราสาทพร้อม
ผู้เป็นหลายเข่าบ่
เพิ่นให้หาแปดบนเม็ดเดียวเลย บนลงล่าง เอาปูภาษากับเขาโอ้เขามาเชียร์กับมีหลายอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
ครับ
นี่นี่นี่เท่านี่ นี่นี่แม่อ้อย
เลขไม่อ้อยบ่
ผู้เฒ่าน้ำเชี่ยก็บอกว่าให้
อูน้ำไส้ก็มีคือกันนะครับ ของเลขพอเซียนสุพรรณกับโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองเนาะครับ
โอ้ แม่น
ที่ใหญ่กทม
จับคู่ จับคู่เจ็ดห้า
บุญน่ะโอ้พ่อเซียนสุพรรณ
ครับ
เขามาเชียร์ก็ลงคือกันครับผม
ครับ อันนี้ก็ห้าเจ็ดครับผมของอาจารย์พานทอง
อืมจานพานทองนี่เนาะ
ครับ
พ่อเซียนสุพรรณพร้อมเก่ามาเชียร์ก็ลงครับ
ครับ
สุดยอดดี
ครับ
ครับ
อันนี้เลขรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ของพ่อเก่ามาเซียมีบ่น้อครับ
มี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 หลายคือกันเดี๋ยวจะสรุปให้พี่น้องซี่อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
ตอนนี้กำลังอ่าตื่นเต้นอยู่ครับพี่น้องครับผมเสียดายครับผมเลข
เขา
ราง
นี่เด้
ครับ
เข้าใดนะมันนี่ที่เขาว่าสิเอานี่
มาเบิ่งแม่น้ำเสียกันนะครับกำลังตื่นเต้น
เอาอีกแล้วเนี่ย
แมนนี่ละนี่ละครับพี่น้อง
นี่นี่นี่เนาะนี่อ่ะไอ้เบิ่ง
ชุดประกบบนนี่ครับผมชุดประกบบนนี่
ค่ะ
เขามาสองงวดแล้วก่อนหน้านั้นน้ำเชี่ยก็เฮ็ดเบิ่งย้อนหลังไปกับเขาครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมพ่อชลบุรีและแม่ เอฟ ซี น้องจอเด่นเดินดีเนาะ
แมน
ค่ะงวดว่าหันน้ำเชี่ยเฮ็ดเขาเจ็ดเก่าค่ะท่านผู้ชมเขาเจ็ดเก่า
ครับ
เลขออกอีหยังคือเถ่า
เจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเขาตัวกลับอีกแล้วเถ่า
เอาตัวกลับ
เขาตัวกลับอีกแล้วค่ะน้ำเชี่ยถือน้ำมันนี่ค่ะ
ห้าเจ็ด ครับ
โอ้เหล็กล่างไหม
โอ้เบิ่งของพอเก่ามาเชียร์กันนะครับบาดนี้ เอาครับก็ได้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเอาเนาะครับผม เขา หลายสำนักอยู่เนาะครับ อ่าเบิ่งเป็นแนวทางเอาเด้อครับผม มาเป็นว่าอาจารย์พานทองเซียนสุพรรณเนาะครับผม พอบินเดียว พอไพบุญเนาะครับผม เดี๋ยว งวดตัวงวดกันได้ตามดูน้ำใส่ยาวขึ้นให้เปรียบเทียบกันเลยครับผมงวดเก่ากับงวดใหม่เนาะครับ ก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม อ่ะ บรรยากาศประมาณสี่โมงนะครับผม เย็นดีครับ มาเบิ่งต้นกล้วยพร้อมสรุปแนวทางให้ เอฟ ซี ฟังพร้อมเนาะครับผม อ่าเป็นคลิป เบิ่งพ่อเก่ามาเชียร์แม่น้ำเชียร์ครับผม ว่าสำนักใดเขาหลายกว่ากันเนาะครับของอู๋นำไชยก็มีคือกันเนาะครับ ก็ สู้บ่ได้เนาะครับผม เพราะว่า เซียนของพ่อเก่ามาเชียร์แม่น้ำเชียร์หลายกว่าเนาะครับผมก็พยายามตามหาแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับผม ที่ให้แนวทางอู๋นำไชยครับผม หรือเซียนต่างๆเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม อ่า สู้ๆไปนำกันนะครับ เลขมีเข้ามีหลุดได้ อ่า มื้อนี้มีไผถูกแหน่เนาะครับผมก็แสดงความ ดีใจนำนะครับผมที่ ถูกเลขนำอู๋นำไชยครับบ่เห็นว่าถูกนำ พ่อเก่ามาเชียร์หรือแม่น้ำเชียร์เนาะครับผม อ่าสู้ๆครับผม เข้า หลายสำนักเนาะครับผม เดี๋ยวก็ เอฟ ซี เข้ามารับชมรับฟังคลิปครับ ขอบคุณทุกคนเด้อครับผม ที่ เป็นแรงใจให้อู๋นำไชยตลอดเนาะครับ อู๋นำไชยพยายามตามหาแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ช่วงนี้ก็เวลาว่างบ่ค่อยหลายเนาะครับ มา ตามแนวทางให้ เอฟ ซี คือเก่าแล้วครับผม เอาครับ ท้ายคลิปนี้ก็ อวยพรให้ เอฟ ซี ด้วยครับผม ถูกหวยรวยเงินอยู่ดีมีแฮง นำกันนะครับผม มันหมานครับ นำไชย พาไปพี่น้องไปเบิ่งสวนผักก่อนนะครับ นี่ครับผ้า มุงสีดำนะครับผม ทำใหม่ครับ เอา ปกป้องผักนะครับผมบ่ให้แดดถืกหลายครับ เดี๋ยวมัน แห้งแก่ไปครับผม เอาครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผม สู้ๆนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ